สวัสดีค่ะเด็กๆห้องครูเก๋ที่น่ารักทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยต้นไม้ที่รักค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้หน่วยต้นไม้ที่รักนั้น คุณครูก็มีเพลงต้นไม้มาให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เพลงต้นไม้
ต้นไม้งามที่มีประโยชน์มากมาย เป็นแหล่งพักพิงอาศัยของเรา ต้นไม้โตที่ใหญ่ดูแล้วมั่นคงช่างดูสมบูรณ์ช่างดูแข็งแรง ต้นไม้ดีให้เราได้เย็นชื่นใจ มาเป็นร่มเงาให้สัตว์มากมาย ต้นไม้โตยังมีรากเกาะพื้นดิน ไม่พังทลายเมื่อดินอ่อนตัว มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์ มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงต้นไม้เป็นไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมเอ่ยเด็กๆอย่าลืมไปฟังเพลงแล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงและถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูเก๋ได้รับชมบ้างนะคะต่อไปเราไปเรียนรู้หน่วยต้นไม้กันเลยค่ะเด็กๆเรามาเรียนรู้ส่วนประกอบของต้นไม้กันนะคะราก รากมีหน้าที่ยึดลำต้นและดูดอาหารเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ให้เจริญเติบโตลำต้น ลำต้นมีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและลำเลียงอาหารใบ ใบมีหน้าที่สร้างอาหารค่ะดอก มีหน้าที่สืบพันธุ์ผล ผลมีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดและใช้ขยายพันธุ์นั่นเองค่ะเด็กๆต่อไปเรามาดูการจำแนกประเภทของต้นไม้กันนะคะ ไม้ดอกหมายถึงพันไม้ที่ปลูกไว้เพื่อประโยชน์ในด้านความสวยงาม โดยมีลักษณะของดอกที่โดดเด่นสวยงาม และไม้ดอกบางชนิดก็มีกลิ่นหอมอีกด้วยค่ะไม้ผล ไม้ผลก็คือต้นไม้ที่ออกลูกออกผลให้เรารับประทาน ไม้ผลมีตั้งแต่ลำต้นขนาดเล็กไปจนถึงลำต้นขนาดใหญ่ มีทั้งที่รับประทานผลสุกและรับประทานผลดิบค่ะ ต่อไปเรามาดูการบำรุงดูแลรักษาต้นไม้กันค่ะ เด็กๆสามารถทำได้ง่ายนั่นก็คือการหมั่นรดน้ำต้นไม้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ แต่เด็กๆก็ไม่ควรที่จะรดน้ำต้นไม้มากเกินไปหรือรดน้อยเกินไปเช่นกัน เพราะว่าอาจจะทำให้ต้นไม้ของเด็กๆตายได้นะคะ นอกจากนั้นเด็กๆก็ควรที่จะหมั่นพรวนดินใส่ปุ๋ย ถอนหญ้า และกำจัดศัตรูพืชจำพวกหนอนพวกแมลงต่างๆที่มากัดกินต้นไม้ใบไม้ของเรา ซึ่งสัตว์จำพวกนี้จะทำให้ต้นไม้ของเด็กๆเจริญเติบโตช้าอีกด้วยค่ะ เรามาดูประโยชน์ของต้นไม้กันนะคะ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวค่ะ เช่น ให้ร่มเงา ช่วยให้อากาศดี เป็นอาหารของคนและสัตว์ และต้นไม้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิดอีกด้วยค่ะ ต้นไม้นอกจากมีประโยชน์แล้วก็ยังมีโทษเช่นกันค่ะ ถ้าเราปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ในบ้าน หรือใกล้บริเวณบ้านมากเกินไป เวลาเกิดพายุลมแรง อาจทำให้ต้นไม้หักโค่นทับบ้านของเราได้ค่ะ และรากของต้นไม้ที่เลื้อยอยู่ใต้ดิน จะทำให้พื้นหรือโครงสร้างบ้านพังทลายได้ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้หน่วยต้นไม้กันไปแล้วนะคะ ต้นไม้มีทั้งประโยชน์และโทษ แต่ประโยชน์ของต้นไม้ก็มีมากมายเลยทีเดียวค่ะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆช่วยกันปลูกต้นไม้ดูแลรักษาต้นไม้ เพื่อให้โลกของเรามีอากาศที่สดชื่นบริสุทธิ์ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ